สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับนิตาสายมวลฟินแลนด์นะคะ วันนี้ก็ เป็นวันศุกร์ช่วงตอนเอ่อ เที่ยงเที่ยงนะคะ จากประเทศฟินแลนด์ ตอนนี้เขาก็จะกำลังมาเตรียมตัวไป บ้านพักตากอากาศค่ะ บ้านพักร้อนนั่นเอง เพราะว่า เอ่อ ได้เอ่อ พักร้อน ระยะสั้นนะจ๊ะ ระยะสั้นก็เลยมี มีแผนกับครอบครัว จะไปบ้านพักต่างอากาศกัน อืม กะของามจักนิดหน่อย นี่เลย <laughs> สุดต้นตำรับ อุทัยทิพย์ ขอปากแดงสักนิด อืม รวดเร็วฉับไว นี่ปากแดงแล้ว คิวห้องก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ คิวเราก็ได้เรียบร้อยแล้ว หมวกคู่ใจค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นการแต่งตัวแบบนี้นะคะ เพราะว่าอากาศมันหนาว อากาศเริ่มเย็นแล้ว แล้วก็นี่ กระเป๋าคู่ใจของเรา สะดวกสบายง่ายถึงสีเลย กับนี่หมวก เสร็จแล้วไปแล้วค่ะ พร้อมเดินทาง เดี๋ยวจะถ่ายคลิปงามๆ สวยๆ บรรยากาศ แถวบ้านพักตากอากาศมาให้ดูนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้ออกเดินทางมาแล้วนะจ๊ะ เดินทางกันต่อไปแบบยาวๆสับๆ ท้องฟ้าแจ่มใสดีค่ะจะเมื่อนี้ก็ได้ เราก็ขอแวะตลาดก่อนนะจ๊ะ หาเสบียงนั่นนู่นนี่ก่อนจะพักเข้าห้องนงห้องน้ำจักคราว
แวะ
พักดื่มกาแฟกาแฟจักคราวเนาะจ้ะเนาะ
มาพักกินกาแฟกันก่อนจ้า กว่าจะเดินทาง ไปต่อ เกือบสี่ร้อยกิโลนะคะ ขอเวลาทานกาแฟก่อน
เข้าห้องน้ำห้องท่าเสร็จแล้วก็ได้เวลาเดินทางต่อจ้า เป็นตาหัวเนาะมันจะค่อยแต่งตัว